อร่อยมากอ่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ colombianfood นะคะ วันนี้ก็คือจะมาลองกินอาหารโคลัมเบีย แต่ว่าเป็น breakfast นะคะ ก็จะมีตอนนี้ก็สั่งเป็นกาแฟคาปูชิโน่แล้วก็จะมีพวกขนมปังของเขาเต็มเลย เดี๋ยวตอนนี้เพื่อนติ๊กจะพามาลองชิมนะคะ แล้วก็จะสั่งมาอย่างละ 1 ชิ้นเพื่อมาชิมให้ครบทุกอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าอาหารเขาเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงนะคะ ว้าว อาหารเยอะมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เพื่อนสั่งอาหารมาเต็มโต๊ะเลย ไม่รู้จะกินกันหมดหรือเปล่า เพราะว่ามากันแค่2คนนะคะ แล้วก็อาหารน่ากินมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นอาหารที่เพื่อนออเดอร์มาให้ลองนะคะ โอ้โห นี่บอกว่าเป็น breakfast นะคะ แล้วก็มากันแค่2คนนะคะ แต่ว่าอาหารเต็มโต๊ะมาก โอ้ อันนี้ชื่อว่า chorizo อันนี้คือ chicharrón อันนี้คือมีชื่อว่า chicharrón นะคะ ก็คือหมูกรอบบ้านเรานั่นเอง อันนี้ก็คือempanada อันนี้เป็น empanada นะคะ ก็เป็นอาหารที่มีชื่อเสียงของโคลัมเบียเหมือนกันที่เคยกินแล้ว อันนี้อร่อย แล้วก็จะเป็นพวกขนมปังของเขานะคะ เดี๋ยวลองกินว่ามันคืออะไร แล้วก็ไอ้ก้อนกลมๆเนี่ย เหมือนเขาเรียกว่าขนมอะไรนะ ขนมอะไรบ้านเราอะไม่รู้ว่าข้างในมีไส้หรือเปล่า
Diciéndole, ella preguntando que qué es esto, y yo buñuelo,
ยังไม่หมดนะคะ
casi ni lo dice.
No sabía explicarle, no sé cómo
ยังไม่หมดนะ
No,
explicar eso, pues.
คะ That crazy.
Ok.
sí, no.
<laughs> A lot of food.
¿Hace falta algo o ya?
Ya debería estar todo.
Ya, ¿cierto?
เพื่อนสั่งอาหารมาเยอะมากเลย
No, yo creo que ya, panitas.
อันนี้นะคะเป็นแป้งคล้ายๆทำคล้ายๆแพนเค้กเลยแต่ว่าเขาบอกชื่อมาแต่ว่าชื่อมันยาวมาก มันทำมาจากข้าวโพดนะคะ ดูใกล้ๆแล้วก็กินกับชีสอร่อยมากอ่ะ
Mm-hmm.
อันนี้นะคะเขาเรียกว่าบุญย้วยโหล <laughs> มันเรียกยากนะคะ แต่ว่าคล้ายๆขนมไข่หงส์บ้านเรามั้งแต่ไม่รู้มีไส้หรือเปล่าเดี๋ยวลองกินดูว่าข้างในเป็นไง ไม่มีไส้นะคะ เป็นแค่แป้ง นะ ให้ดู ก็ส่วนใหญ่เป็นแป้งเท่านั้นเลยนะคะ It's good.
It's good, right?
อือหือ
Mm. This, don't worry.
โอเค โอเค
Good.
อือหือ Oh my god, everything good.
Wait, but you see that, right?
อือหือ What is that? มันมีไส้ข้างในนะคะ อันเนี้ย ให้ดูใกล้ๆ ให้ดูใกล้ๆ
It's sweet.
ไม่รู้มันทำมาจากอะไร ก็คือมันจะมีข้างในรสชาติหวานๆ คล้ายๆแยม เป็นอย่างเงี้ย กินดู อร่อย เบเกอรี่ของโคลัมเบียถือว่าอร่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะ เยอะมากเลยตอนเนี้ย อันนี้นะคะที่เป็นอาหารขึ้นชื่อของเขานะคะ ที่เขาเรียกว่า empanada อร่อย มันคล้ายๆบ้านเราเหมือนคล้ายๆกะหรี่ปั๊บที่เป็นไส้ไก่ไส้อะไรอย่างนั้นนะคะ เราลองชิมดู อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือมันคล้ายๆกันนั่นแหละ แต่ว่ารสชาติมันจะแตกต่างกันนิดหน่อย อย่างตัวเนี้ยข้างในไส้มัน อันนี้เหมือนเป็นพายแล้วก็ข้างในเป็นคล้ายๆไส้แยมสับปะรดพายสับปะรดบ้านเรานั่นเอง ก็อร่อยรสชาติคล้ายๆของไทยเหมือนกันนะคะ โหวันนี้ คือวันนี้เอาไม่อยู่เลยกินแป้งเยอะมาก <laughs> แต่อร่อยจริงๆ เวียนเนอะ
<laughs>
<laughs> Everything so good. I love it.
Okay, I'm really happy that you like it. Okay, anything else you can tell me? I'm gonna be here.
Gracias para.
Thank you.
Look, and this,
The sauce.
you eat the empanada with this.
Mm-hmm.
So, ají. So take that
Okay.
and put it there, and then like this.
Okay. Okay.
Just bite.
Okay.
It's spicy, so you're gonna love it.
It's spicy for you, but for me, like,
Oh, it's gonna be nothing.
yeah, nothing.
It's gonna be nothing.
I love spicy.
I know.
อันนี้นะคะก็คือเป็น empanada ของเขา แล้วก็เขาบอกว่าต้องกินกับ spicy sauce นะคะ ก็คือของเขาเป็น spicy แต่สำหรับเราก็คือแบบแทบจะไม่รู้สึกอะไรเนาะก็ไม่ได้ว่าเผ็ดมากสำหรับคนไทยเลย อืม อุ้ย อันนี้คือที่สุดละ อร่อยมาก ชอบอันนี้ที่สุดเลยนะคะ อันนี้นะคะ เป็นไส้กรอกของโคลัมเบียนะคะ ก็โคลัมเบีย sausage นะ มันหน้าตาเหมือนของไทยเลยดูสิ คืออาหารโคลัมเบียเนี่ยคล้ายๆของไทยเกือบจะทุกอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวดูรสชาติว่าเป็นยังไง แต่ว่าไส้กรอกนะ มันอร่อยไหมก็อร่อย แต่ว่าถ้าเทียบกับบ้านเราของเรา the best กว่าของเราสุดยอดกว่าเยอะเลย This is my favorite one.
Chicharrón.
Chicharrón อันนี้คือของโปรดติ๊กเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ อันนี้ถือว่าเป็นของโปรดติ๊กเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือหมูกรอบบ้านเรานั่นเอง แต่ว่าเป็นของโคลัมเบีย หมูกรอบของโคลัมเบียนะคะ รสชาติก็คล้ายๆหมูกรอบบ้านเราก็อร่อย ก็นานๆกินทีตัวเนี้ย ให้ดูเลอละ <laughs> อิ่มมาก นานๆกินทีเนาะไม่เป็นไร อร่อยมาก
Yeah, it's good. It's really good. I know it's a lot.
<laughs> I'm full, but I wanna try everything. Oh,
Try this one too.
okay. Thank you. อันนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่ยังไม่ได้ลอง มันก็เป็นขนมปังและข้างในเป็นชีส เห็นไหม Good. Oh my god. <laughs> Full. <laughs> อันนี้เป็นช็อกโกแลตครัวซองให้ดู เป็นช็อกโกแลตข้างในนะคะ โอ้โห กรอบๆ แล้วก็ชิมรสชาติกัน ตอนนี้นะคะก็คืออิ่มมากนะคะ ไม่สามารถจะกินอาหารได้หมดนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาอาหารเนี่ยห่อกลับไปกินที่บ้านนะคะ ก็ถือได้ว่าอาหารเช้าหรือ breakfast ของโคลัมเบีย จริงๆแล้วมันคล้ายๆกึ่งเบเกอรี่เนาะก็จะมีของกินเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้ถือว่าผ่านนะคะ เป็นครั้งแรกที่ติ๊กลองกินนะคะ ปกติเคยลองทานอาหารโคลัมเบียนะคะ แต่ว่าไม่เคยกิน breakfast วันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ลองกิน breakfast แล้วก็ลองดูว่าเราสั่งมาเยอะขนาดนี้เนี่ยจะราคาเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเวลาเช็คบิลมาเดี๋ยวมาดูกันว่าราคาเท่าไหร่นะคะ อันนี้มีบางอย่างนะคะ ไม่สามารถจะลองได้ อย่างครัวซองก็รสชาติมันคงไม่ได้แตกต่างก็เลยไม่ได้ลองนะคะ เพราะว่ากินไม่ไหวที่สั่งมาตอนแรกนะคะ ตอนนี้ก็ ไม่ไหวละ แต่ว่าติ๊กก็ได้ลองเกือบทุกอย่างแล้วนะคะ ตอนนี้เพื่อนก็กำลังจะแพ็คให้เอากลับไปกินที่บ้าน เดี๋ยวแบ่งกันเอาไปกินนะ เพราะว่าสั่งมาเยอะมาก ไม่สามารถจะกินหมดนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าที่เราสั่งกินกันเนี่ยราคาเท่าไหร่ ดูนะคะ ยาวเป็นหางว่าวเลยตอนนี้ ก็คือดูราคาแล้วก็รวมออกมา เป็นราคา 68.76 เหรียญนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็อย่าลืมว่ามันจะมี tax เนาะเราต้องจ่ายทิปต่างหาก ก็ 68.76 เหรียญเดี๋ยวเราก็ต้องจ่ายทิปไปถ้า double tax ไปก็น่าจะให้ไปสัก จริงๆต้องให้ไปสัก 11 แต่เราน่าจะให้ไปสัก 15 หรือ 20 นะคะ อันนี้ก็ถือว่า ราคาไม่ได้แพงมากถ้าเทียบกับอาหารที่มากองเต็มโต๊ะนะคะ